การเกิด ITA นะครับขึ้นมานะฮะครั้งแรกเนี่ยในปี 2556 มาถึงตอนนี้เนี่ยณย้อนไปถึงตอนนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่ทางปปชเองเนี่ยต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงและเชื่อว่าไอ้ระบบ ITA ที่ว่าเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนณตอนนั้นเนี่ยเราคาดหวังอะไร แล้วผ่านมาแล้วเนี่ยกำลังอีกแป๊บนึงจะเข้าสู่ทศวรรษแล้วเนี่ยนะฮะมาถึงตรงนี้เนี่ยเราพอใจมากน้อยแค่ไหน แล้วในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือระบบในการประเมินตรงนี้ ITA ตรงนี้ยังไงครับท่าน
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเราไม่ได้ต้องการเพียงแต่ประเมินออกไปแล้วก็ได้ตัวเลขออกมานะครับแล้วก็มีการแสดงผลแล้วจบไปแค่นั้นนะครับแต่สิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้เกิดมีกลไกของการที่จะมีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับจากผลการประเมินนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการออกแบบการประเมิน
ครับ
ITA เนี่ยนะครับเราถึงได้พยายามที่จะทำให้มันออกมาในรูปแบบของการที่เราจะสามารถ ที่จะ บ่งถึงเรื่องของตัวปัญหานะฮะที่เกิดขึ้นอยู่ในระบบเนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ทางหน่วยงานเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบยกเอาไปเพื่อที่จะไปดำเนินการเป็นแนวทางสำหรับการที่เขาจะแก้ไข
ครับ ครับ
หรือก็พัฒนาต่อเนื่องต่อไปนะครับอัน
อืม
นี้คือจุดสำคัญนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการดำเนินการตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องได้รับความสนใจจาก ผู้บริหารหน่วยงานเป็นอันดับแรกเลยนะครับต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ต้องให้เกิดความร่วมมือของคนที่อยู่ในองค์กรร่วมกันนะครับทีนี้ในส่วนของการที่เราจะได้การมีส่วนร่วมจากคนทั้งภายในและภายนอกองค์กรนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลมาจากไอ้รูปแบบของการประเมินของเรา
ครับ
ซึ่งจะมีการมีส่วนร่วมจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็น stakeholder หรือเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสะท้อนปัญหานะครับทำให้เราทราบว่าสิ่งที่ยังเป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจหรือว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นคืออะไรนะครับ
ครับ
ยังมีปัญหาในเรื่องของการเรียกรับสินบนอยู่หรือเปล่านะฮะยังมีปัญหาในเรื่องของการใช้อำนาจโดยไม่เหมาะสมอยู่หรือเปล่านะครับมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในระบบหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะหรือว่าการบริการยังไร้ประสิทธิภาพหรือไม่นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีการกล่าวกันว่าไอ้การไร้ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการระบบก็ดีหรือว่า
อา ครับ ครับๆครับ
เรื่องของ การบริการก็ดีเนี่ย มันจะมักจะเป็นไอ้ สิ่งที่จะถูกเติมเต็มด้วยการคอร์รัปชันด้วยการทุจริตนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ถึงพยายามต้องปิดไอ้จุดนี้ให้ได้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
นี่พอเรารู้แล้วว่าประเด็นมันอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
จากการที่มีการประเมินเนี่ยเขาก็จะต้องมีการดำเนินการต่อเนื่อง
ครับ
เข้าในที่นี้ก็คือหน่วยงานนะฮะที่เข้าร่วมการประเมินนะครับ
หน่วยงาน ครับ
เพื่อที่จะทำให้มีเกิดมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือว่ามีการพัฒนานะฮะแล้วพอในปีต่อไป ผลของการประเมินมันควรจะต้องดีขึ้น
อืม
นะครับดังนั้นแล้วก็ เป็นสิ่งที่มันจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้คะแนนของITA
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นคะแนนที่ไดนามิกมากมีการเคลื่อนไหว
ครับ
นะฮะมันควรจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้กำหนดเอาไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาตินะฮะแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า
อืม ครับ
ในแต่ละปีเนี่ย ระดับของหน่วยงานที่จะประสบความสำเร็จในการผ่านเกณฑ์ 85% เนี่ยมันควรจะต้องเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ขณะนี้อาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าเราคาดว่าถ้าเราดำเนินการไปตามขั้นตอนแบบนี้เนี่ยมันควรจะพัฒนาได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ